สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนของนางเหมือนเจ๊พวงนะคะ อันนี้อยู่ที่ อันนี้นาส่วนนี้ก็เป็นนาทำนา แล้วก็อยู่ข้างในก็มี แล้วก็จะพาเดินไปดูข้างในเชิญค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเจียวดอกกระเจียวนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น ไอ้พริกไทย แล้วก็ มี ติ้ว อันนี้จะเป็นต้นเล็ก อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ค่ะ แล้วก็ต้นผักหวาน มีต้นผักหวาน แล้วก็มีต้นแคต้นแคอันนี้ก็เขาเรียกว่า อะไรบักแข้งขมบักแข้งขม แล้วก็มีกล้วย อันนี้กำลังออกปีด้วยเป็นชะอม ทั้งแถวเลย ก็จะเป็น คลองไส้ไก่ไปตรงนี้ยาว มะตูมมะตูมฝรั่งแต่กินกินยอดได้ กินกับลาบได้กินกับแจ่วก็ได้ นี่ก็จะเป็น บักนัดบักนัด เรียกบักสับปะรดดิ <laughs> แต่เรียกว่าบักนัดบักนัดบักนัดบ้านเรา อันนี้ก็มะละกอโอ้ลูกดกจังเลย ต้นเงาะนะ กำลังแตกกำลังแตกยอด อันนี้ก็ขมิ้นชัน แล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นไอ้ ตะไคร้ตรงนี้ก็จะเป็นขมิ้นเป็นป่าขมิ้น แล้วก็จะมี ไอ้ส้มโอ ก็จะเป็นกล้วยกล้วยมะลิอ่อง แต่ว่ามีต้นเดียวนะ ยังไม่ออกเอ้ยออกลูกมาละเนี่ยเนี่ยมีออกออกลูกมาละ อันนี้ก็จะเป็นต้น เกาลัด ส่วนในสวนก็จะมีพวกของกินต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นบุกเบียนะคะ ดูต้นมันจะเกี้ยง แล้วก็อันเนี้ยไม่คัน แกงเวลาเราไปแกงไปทำกับข้าวมันจะไม่คัน กินแล้วก็นี่อีก ต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ฝรั่งไส้แดง แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นลองกอง อันนี้ คือฟ้าทลายโจรที่ เขาปลูกแฝงแฝงไว้กับข่าเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ร้อนแล้วเขาจะได้มีที่บังร่มด้วย ก็จะเป็นลิ้นจี่นะคะ แล้วก็จะมาถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ ที่ปลูกไว้ที่นานะคะ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้กิมซุงก็จะ ตัดไปทำหน่อไม้ดอง อันนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ไผ่ซางมุนต้นกระสัง แล้วก็จะมี ไอ้ข้างหน้านี่ก็จะเป็นส้มปล่อย เนี่ยต้นส้มปล่อย แล้วก็มา ลำไยต้นลำไย ต้นต้นกระแตอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงมะม่วงมะม่วงหัวแมงวัน จะเป็นลูกแค่นี้แดงๆ แล้วก็ต้นว่า อันนี้ก็จะเป็น ขมิ้น มีมะต้นมะนาว ลูกดกมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นพยุง ก็จะเป็นต้นประดู่ อันนี้ก็จะเป็นมะปราง อันนี้ก็ต้นมะปรางอีก อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ เขาเรียกหน่อไม้คาย ต้นกระท้อนนี่ก็จะเป็นกระชายที่เอามาไว้ตามตามหลังฝายที่ที่บ้านเราก็จะเรียกว่าหลังฝาย แล้วก็จะเป็นไอ้ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมเนี่ยสามารถเอาไป ไล่ยุงได้ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็นละมุด ต้นละมุดนี่จะเป็นต้นมะไฟ แล้วก็จะมีมะม่วงแล้วก็จะมีมะลุมแล้วก็มีแคนา อันนี้จะเป็นข้าวเม่าอันนี้เป็นข้าวเม่าใหญ่ เขาเรียกที่เป็นข้าวเม่าใหญ่อันนี้ก็จะเป็น ไข่ใบเตยแล้วก็คูน นี่กะเพราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ไว้เก็บไหว้พระ มีตะไคร้แล้วก็มีใบโหระพา ปลูกไว้กินเองนะหน้าอันนี้ก็จะเป็นการปลูกผักหอมที่ยกแค่ให้ให้สูงจากพื้นอันนี้ก็จะเป็น ก้าไม้เบี้ยไม้นะมีมะละกอมีส้มโออันนี้เอาไว้ปลูกด้วยแล้วก็เอาไว้แบ่งปันที่ปีนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรเพราะว่า กินได้ทำยาได้มะนาว มะนาวดกๆเลยนะอันนี้ก็พลูค่ะพลูพลูพลู อันนี้ก็เป็นละมุดนะคะอันนี้ตอนไว้ สองสามกิ่งละ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังบ้านนะคะก็จะมีปูนแล้วก็มีป่ากล้วยป่ากล้วยได้จะอยู่ข้างบ้านแล้วก็มีอ้อยแล้วก็มีแก้วมังกรจะเป็นผักหวานค่ะอันนี้จะเป็นต้นเล็กนะอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ กินได้เลยเวลาเวลาถึงฤดูไม่ได้ไปเอาที่อื่นเก็บอยู่กับบ้านบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
ปลูกเป็นรั้ว กินได้จะ